อ่าสวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ นี่ก็บรรยากาศเหมือนเดิมนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ
อืม
วันนี้นะครับอ่า
คลึมเพราะอันนั้นหรือเปล่า
ฮะ
คลึมเพราะแว่นตาหรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้ก็ก่อนที่จะใส่ก็ดูแล้วนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
โอ้โห
วันนี้ วันนี้นะครับก็ เป็นวันแรกนะครับ ที่คุณปู่ได้มาอ่า ซุ้มหลังคาอ่าน้ำเงินแล้วก็จะไปแล้วไปซุ้มหลังคาสีเขียวนะครับ
อืมวันนี้น่าจะไปทำงานวันแรก
เพราะว่า ใช่แต่ว่าไม่ได้เอาช้างไปนะครับ ไม่ได้เอาช้างไป เพราะว่าน่าจะไปดูลาดราวโกนแล้วก็ไปทำงานเลยนะครับ
เพราะว่าพื้นที่อาจจะ
ใช่พื้นที่อาจจะแคบนะครับ เพราะว่าช้างมาเยอะเนาะแต่ว่า
อืม
ก็เมื่อเช้าก็โทรมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ บอกว่าวันนี้ไปตัดหญ้าที่ไหนนะครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องตัดแล้วครับมา อยู่บ้านเถอะเดี๋ยวลูกหลานจะไปตัดให้ช้างกินเองนะครับ
อ่าคุณปู่แค่รอมา
เรามาทำงานก็พอครับเรามาทำงานก็พอ
รอมาทำงานก็พอ
มาแล้วก็ให้ไปทำงานที่นู่นเลยคือช้างไม่ต้องมายุ่งเลยนะครับ
อ๋อไม่ได้ยุ่งกับช้างเลย
ให้ไม่ต้องให้มายุ่งเลย ให้อยู่แบบสบายๆมีเงินใช้เงินจ่ายครับ
อืม
ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
ต้องรอดูนะต้องรอดูก่อนว่า
เออ
วันหลัง เผื่อพรุ่งนี้จะเอาไปหรือเปล่านะครับต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ถ้าเอาไปมันก็มี ผลดีคือช้างได้อิ่มมานะครับอืม
ช้างได้กินอืม
ถ้าไม่ได้เอาไปก็คือ อ่าก็ได้อ่ารางวัลกลับมาได้คะแนนกลับมานะครับ
ต้องดูค่ะว่าคุณปู่ไปทำงานกับเขาอ่าไปเข้ากลุ่มกับ อ่าซุ้มเขียวได้หรือเปล่าเพราะว่าควานซุ้มเขียวก็
หลังคา อ่าหลังคาซีก็ เยอะเยอะ
มีเยอะแล้วก็ อาจจะมีแต่รุ่น
รุ่นวัยรุ่นนะครับ
รุ่นวัยรุ่น
ครับรุ่นรุ่นเกถ้าปู่ทองใบมาหรือว่า
แล้วถ้าปุรุนมา
อ่าอาจจะมีพื้น
อาจจะมีเพื่อนหรือไม่ถ้าวันไหนปู่ตุ้ยมาก็อาจจะ
ใช่ครับ มีมีมีพี่มีน้อง
หรือไม่พี่น้องส่วนมากเขาจะไม่ค่อยคุยกันใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ
เออต้องต้องรอดูนะครับว่าคุณปู่ปู่นีของเราไปอยู่ซุ้มเขียวแล้วจะเป็นยังไง จะ
เราต้องไปดูครับต้องไปดู
อืมเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่ซุ้มเขียวนะคะ
เพราะว่าต้องไปดูว่า จะอยู่กับเขาได้หรือเปล่านะครับ
เออจะอยู่กับเขาได้หรือเปล่า
อืม เพราะว่ากลัวกลัวจะอยู่กับเด็กๆไม่ได้นะครับ
กูจะอยู่กับเด็กๆอ่ะตอนนี้เราก็ โยนหญ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางไปที่ซุ้มเขียวเลยไหนมอไซค์อยู่ไหน
ใครอยู่ฝั่งนู้นครับต้องไปฝั่งนู้นครับอมนู้นทีนี้เชะครับไปไม่ได้
โอ้ทางนี้เฉะนะคะ
ครับไม่มีที่ไปครับฝนตกทุกวัน เชะมากครับ อ่านู่นครับพ่อใหญ่คำมีก็จะยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ไหนครับมีก็อยู่นะคะตอนนี้เราก็มาถึง
ต้องรอดู อ่าเบิกต่างเลยควานหัวน่ะ
ซุ้มใหญ่แล้วฮะซุ้มใหญ่แล้ว
อ่าตอนนี้ก็มาถึงซุ้มแล้วนะครับมาตามมาตามหาคนครับคนหาย
เออมาตามหาคน
มาแต่ช้างช้างยังอยู่แต่คนหาย
อืม ตอนนี้เนี่ยค่ะ
ช้างยังอยู่ซุ้มครับแต่ว่าคนหายมาอยู่นี่ครับ
อืม
ผู้นี้หาย
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะ พักเที่ยงกันนะคะตอนนี้
พักเที่ยงแล้วจีนี่
พักเที่ยงแล้ว
อืม อันนี้อันนี้เพิ่นมาถามเอาหยาติ ทีนี้หลายๆนี่ แม่ อ๋อ คือให้มาลงกันอะไรดิ
โอ้
แม่น
อ๋อ คันว่าพ่อลงไหนบ่เนี่ย ได้ เดี๋ยวมาจักแปดตัว
<laughs> ลงเอาหญ้า
เอาเอาหยาเนาะก็ให้ตัวน้อยกินเนาะ
อืม อืม
เออให้อาว่ากินให้อา นั่นกินเนาะ
โบพ่อใหญ่หลุนพ่อใหญ่กินน้ำละอ่ะมาดูเป็นไงอะถามคุณปู่
อืม เชิญเชิญครับเป็นยังไงแน่สิถามเนี่ยเป็นยังไงแน่มันนี่ เป็นยังไงแน่มันนี่มาเฮ็ดงาน
ดีกว่าดีกว่าคู่มือเยอะ
มื้อแรก
ดีกว่าซุ่ม
ดีก็
คู่มือไม่มีรายได้วันนี้มีรายได้ก็คิดว่าดีกว่า
อ๋อ
รหัสที่ยัง
สองห้าสองหกสามแปด
อ่าแต่ว่าถือว่าคุณปู่ว่ามีรายได้พออยู่ได้ครับวันนี้
อืมพออยู่ได้ เป็นไงวันนี้
ได้พิเศษว่ามันนี่ ได้พิเศษหรือยัง ได้แล้ว
โอ้ มีพิเศษแล้ว อ๋อตอนนี้ทานข้าวแล้วเนาะคุณปู่
ข้าวข้าวฟรีไหมครับ ข้าวฟรี
ข้าวก็มีฟรีโอ้ เหมาะกับเหมาะมากใช่ไหมน่าจะมีน่าจะมีทุกวันใช่ไหมปู่
เหมาะครับเหมาะ อาทิตย์หนึ่งมีสักสักอ่าสักแปดวันเนาะ อ่า นี่ก็มาอยู่ในบรรยากาศในซุ้มเขียวนะครับวันนี้
อืม อืมในซุ้มเขียว
ได้ล่ะ เอามามาลงซื้อเฮา ครับครับ เยอะแยะ
ตอนนี้ก็จะมีบรรดาควานช้างนะคะก็จะมาลงชื่อ เพื่อที่จะ
รอรับ รอรับอ่าย่านะครับ
อ่ารับหญ้านะคะนะ
เดี๋ยวเราเรามาลงชื่อเลยครับวันหลัง
อืม นะคุณปู
ให้วาวากินนะให้วาวาปะ
คุณปูวันนี้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างคุณปู หรือว่านั่งปรบมือ
นั่งเชียร์
นั่งเชียร์อ๋อนั่งเชียร์
นั่งเชียร์
คือว่าวันนี้มานั่งเชียร์
ก็รายงานตัวนั่งเชียร์
นั่งเชียร์ทำยังไงกับเขาบ้างเขาให้ร้องเพลงไหม
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
จะร้องก็จะร้องให้ฟังอยู่
โอ้ยเออแต่ว่าถ้ามีคนเสนอให้ร้องก็จะร้องให้ฟังอยู่นะคะ
เอาอยู่เอาอยู่
อืม
เพลงเก่าๆ
เอาอยู่
เพลงเก่าๆ
ฝนครึ้มๆอย่างนี้โอ้ยเพลงเก่าๆทูลท้องใจโอ้ย
เอ้ย
ขนลุกเลย
เอ้ย <laughs> อ่ะอาจจะต่อๆไปอาจจะได้ ฟังเสียงคุณปู่นะคะร้องเพลงในซุ้ม
มาบ่อยมาบ่อย
อ่าซุ้มเขียวนะคะพระเอกบัวบานก็อยู่นู่นค่ะวันนี้โอ้ท่านนายพลก็มาเหมือนกันมาวันนี้
อืม ได้คุยกันได้ผลเลยยัง
อืม ฮะ
ได้คุยกันกับกันกับได้ผลเลยยัง
อ่าถามเขาว่า
ได้คุยกันหรือยังได้
คน คนไหนพล
อันนี้ในพลเสื้อขาวเห็นบ่
นายพลไหน ไม่รู้จักนายพลเนาะ
อ๋อในพลในพัน
เออ
คุยและกินข้าวด้วยกัน
อ๋อกินข้าวด้วยกันอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาไม่ทันนะคะ
อ๋อเห็นข้าวด้วยกันแล้วครับ ได้ป้อนกันไหมครับ
ฮะ
ได้ป้อนกันไหม
ไม่
ได้ป้อนกันไหม
ไม่ไม่ได้ป้อนกันเลย
ไม่รู้
พี่กับพี่กับน้องก็อยากป้อนกันนะ
เออ คุยคุยถูกกันไหมพี่น้อง
ก็คุยกัน
อืม
สนทนากันหลายๆเรื่องแล้ว
อ๋อ
อืม
สนทนาคุยกัน
ท่านนายพลเรามาแบบ
ข้าวด้วยกัน
ชุดเต็มยศมากนะคะนุน
อืม
ดูนะคะชุดเต็มยศมาก อ๋อ โอ้วันนี้ ก็คือบรรยากาศรวมๆนะคะตอนนี้คือพักเที่ยงอยู่นะคะพักเที่ยงอยู่
พักเที่ยง กินข้าวเที่ยงอาหารเที่ยง
อืม อาหารเที่ยงก็มีให้พร้อม
อาหารมีเที่ยงมื้อเที่ยงเหลือ
อืม มีมื้อ
พนักงาน
อืมโน่นนะคะมาแล้วค่ะท่านนายพลเดี๋ยวไปถามท่านนายพลนะวันนี้น้องชายมาทำงานด้วยเป็นยังไงบ้าง
ไปถามท่านนายพลก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยว
จักแล้ว
ลบไปได้ไม่ได้ใส่ดอกดีเจออสโมเนี่ย ลบแอปออกไปเลย
อ่า
ลบ เอ่อ
เอออันไหนลบคือลบโลด อืม ไหน ถามยัง
ถามกำลังจะถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้น้องชายมาทำงานด้วย
แม่จ้ะ อืม
ก็ ดีใจทั้งหมด
ดีใจทั้งหมด
ดีใจทั้งหมดนี้ดีดีดียังไงครับดีใจทั้งหมด
ดีไปหมด
ดีไปหมด
ดีตั้งแต่สากกระเบือเรือรบเลย
เออสักเบื่อเรือลบ
จากเรือยันเรือรบนะครับ
อืม
ไม่ธรรมดา
โอ้
ก็ดีไปหมด
อืมดีไปหมดวันนี้
โอ้บุญชูตันอูยาวทำไมตัวใหญ่เนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงมันวิกฤต
อืม วิกฤตนะคะก็
บ้านเมืองวิกฤต
ช่วยได้เท่าที่ช่วย
บ้านเมืองวิกฤตเราก็ ไปตามน้ำมัน
อืม
รวมด้วยช่วยกัน
ช่วยกันไป ถ้าไม่ช่วยกันช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะช่วยกันได้ก็เลยช่วยกันช่วงที่มันมีวิกฤต
อืม ใช่ไม่มีโอกาสที่จะช่วย
จะทำยังไงอาชีพมันมาอย่างนี้ทุกคน
อ่า เออเดือดร้อนกันทั่วหน้าค่ะช่วงนี้โอ้มาดู ทางนี้ คืออะไรนี่
ไม่พลุนะครับพลุ
อันนี้นะเขาเขาแจกจานปันส่วนเขา
สำหรับ อ๋อ แบ่งสรรปันส่วนวันนี้มีกี่เชือกก็จะเทตามครุ
คือเขาเรียกว่า ตักบาตรร้อยแปด
อ๋อตักบาตรร้อยแปดคุณปู่บอกว่าตักบาตรร้อยแปด
นี่เขาเรียกว่าตักบาตรร้อยแปด
มาใครมาร่วมบุญก็ได้ ใส่ทุกครุทุกถัง
ทุกทุกถังคนละ ชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็แล้วแต่
คนละชิ้นสองชิ้นก็
ถ้า ประชากรน้อยก็ได้เยอะถ้าประชากรมากมันก็ได้น้อย
อ่า อืม
เดี๋ยวนี้มันจะถึงหกสิบ
เดี๋ยวนี้ประชากรเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆอ่า
จะถึงหกสิบ วันนี้จะถึงหกสิบ
นี่ค่ะดูตอนนี้ตอนนี้ก็ประชากรเริ่ม
ถึงหกสิบแต่
มาเพิ่มเรื่อยๆนะคะดู
แต่ของอะไรปริมาณเหมือนเดิม
อ๋อ
ปริมาณที่เอามาก็เหมือนเดิมแต่ประชากรช้างมันเพิ่ม
ประชากรช้างเพิ่มนะคะ
เอาเนี่ยสับ
มันต้อง
มา
หาวิธีแก้ไขใหม่อีกจะต้องเพิ่ม
อ่าต้องหาวิธีแก้ไข เพิ่มหญ้า
จะต้อง เพิ่มหญ้าเพิ่มอาหาร จะทำยังไง ก็ต้องหาวิธีคิด
อืม
จะเอายังไงจึงจะทั่วถึง มันจะต้องหลังจากเคย
อ่า
เอามา หนึ่งร้อยมัดก็จะต้องเพิ่มเป็น
อืมต้องเพิ่มเป็น
ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมัดจึงจะพอกัน
ร้อยห้าสิบสองร้อยถึงจะพอกันนะคะเพราะว่าประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เพิ่มขึ้นทุกวัน
อืม
เราเป็นห่วงเพราะว่า
นะ มันขึ้นแล้วบ่
มันจำเป็นจริงๆ
ช้าง
ไอ้ไอ้ช้างที่มาแล้วบางคนก็ช่วยตัวเองได้บ้างแต่ว่า
อ่า
บังเอิญน้ำท่วม
อ่า
น้ำท่วมมันไม่มีที่จะผูก
ไม่มีที่จะผูกช้าง
ไม่มีที่จะผูกช้าง
อ๋อนี่คือความคิดของคุณปูนะคะ ว่าจะมีการวางแผนยังไงเพราะว่าประชากรช้างเพิ่ม
ช้างเพิ่ม
หญ้าก็ไม่พอกิน
ยังไม่พอกิน
อืมโอ้ วันนี้คือมาชุดงามแต่มัน
วันนี้มาจากวัดกันเลยมาเลย
โอ้ย
มาตะวัดอ๋ออันนี้ชุดชุดชาวกวยนะคะชุดชาวกวย
มาแต่วัด
ยายมา
ไป
จากวัดมันก็เลย มาดูลูกหลานอีก
อืมมาดูลูกหลานมาเป็นยังไง
ว่า เออยังไงช้างเยอะเราอาหารจะพอเพียงไหม
นาโนนาโน
โอ้นั่นโน
โนโนตาเขา
โนโนโนดูโนตาเลือก
ตรงยี่บ้าง ไม่เคยได้หนึ่งปี
<laughs>
เอ
เลย
อสุดยอด
อืมอ่ะสุดยอดความเร็วนะคะนาโนดู
นาโน
แน่แน่แน่ชวนลวด
อะดูอะ <laughs>
ตาเนี่ยทำไมมัน
หน้าไม่กลัวใครนะคะ
แบบนี้มันต้องหาแว่นตาให้ใส่นะ
เออแล้วคุณตาจะหาแว่นตาให้ใส่
ไม่ได้เอง
ปิดบังปิดบังสายตา
ตาเนี่ยมันคมเกินไป
<laughs> ยืมให้ให้นาโนยืมแว่นตาใส่เลยเจ้าน่ะดูอะ
ตามันเกินไปตาเนี่ย
เออไม่กลัวครับเออเออไม่กลัวครับ
แน่ แอะ
เออ นั่น โอ้ไม่ได้กลัวชาอาควัน
กระล่อน
อาควันใหญ่นะคะไม่ได้กลัวเลย
นางหาเรื่องเลยวะ
เออเอาดูดูเออเอาเจ้า <laughs> เฉยเฉยครับไพศาลทำเฉย
นางหาเรื่องนะ ไม่ ฮะ นางหาเรื่องเอง
โอ้อะ
เดี๋ยวเอง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้ดู
ธรรมดาเป็นธรรมดาเราไม่ได้ คนดูแลเขา
นะคะบรรยากาศใน
ช้างทุกเชือกก็เหมือนกัน
ซุ้มเขียวนะคะอืมทุกเชือก
เดี๋ยวใจเองตัดสินนะอืมไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟันศอก
ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
ไม่
อ่ะสวัสดีค่ะ
ตาทวดบุญ